เดอะทอยน่าอิจฉาที่สุด ลิซ่า ไดเรคข้อความหาเดอะทอย เป็นนักร้องหนุ่มสุดติสท์ที่มีแฟนคลับติดตามผลงานเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับเดอะทอยธันวาบุญสูงเนิน ลูกชายของนักร้องเสียงดี นิตยาบุญสูงเนิน ถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าเดอะทอยนั้นมีความเป็นตัวของตัวเองที่สูงมากๆ อย่างล่าสุดที่เป็นข่าวก็คือเผลอกลืนปิกกีตาร์เข้าไป แต่เห็นเป็นหนุ่มมาดนิ่งๆแบบนี้ก็เป็นชาวบลิงกับเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่ตามข่าวก็จะรู้ดีว่าเดอะทอยนั้นเป็นแฟนคลับตัวยงของลิซ่าแบล็คพิงค์นักร้องสาวไทยที่ไปโด่งดังที่เกาหลี ซึ่งลิซ่านั้นส่วนตัวของเธอเองก็รู้จักและติดตามผลงานของเดอะทอยเช่นเดียวกันค่ะ ทำให้ตอนนี้ทั้งคู่ก็ติดตามกันใน IG ด้วย มีผลงานอะไรออกมาต่างฝ่ายก็ต่างสนับสนุนกันเรื่อยๆ อย่างล่าสุดที่ลิซ่าปล่อยเพลงและลิซ่าออกมา ก็ถือว่าเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกของเธอเลยด้วย บอกเลยค่ะว่าเป็นกระแสตอบรับดีมากๆ ตอนนี้ยอดวิว 66 ล้านวิวเข้าไปแล้ว ปังสุดๆ หยุดไม่อยู่จริงๆค่ะ ซึ่งใน MV นั้นก็มีการถ่ายทอดสิ่งต่างๆ ที่มีความเป็นไทยไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดไทยสีทองสวมชฎาที่หัว หรือแม้แต่ลิซ่าใส่ชุดเจ้าหน้าที่แดนซ์สุดมันกับแดนเซอร์ที่ใส่ชุดตำรวจเหมือนคอฟอ ต่อมาทางด้าน The Toys ก็ได้โพสต์ IG Story โดยเป็นฉากหนึ่งใน MV เพลงใหม่ของลิซ่านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นซีนที่ลิซ่านั้นกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ก็ใส่ชุดไทยสีทองสง่างามมากๆเลยทีเดียวค่ะ โดย The Toys เขียนข้อความเอาไว้ จากนั้นมีการแท็ก IG ไปหาลิซ่า บอกเลยนะคะว่า The Toys นั้นไม่ค่อยจะทำอะไรแบบนี้ให้กับนักร้องคนไหนเลย แต่แล้วก็ทำเอาหลายคนอิจฉาหนักมากๆเลยก็คือต่อมาลิซ่านั้นไดเรกส่งข้อความมาหา The Toys ว่าขอบคุณนะคะ โอ้ยช่างเป็นผู้ชายที่โชคดีอะไรเบอร์นี้คะเนี่ย นักร้องดังระดับโลกส่งข้อความมาหา น่าดีใจแทน The Toys จริงๆเลยนะคะ แต่ไม่ใช่แค่ The Toys นะคะที่ติดตามลิซ่า ซึ่งถ้าใครที่ติดตามก่อนหน้านี้ลิซ่าก็เคยร้องเพลงลาลาลอยของ The Toys ในไลฟ์สดกับเพื่อนเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ค่ะ